สวัสดีค่ะ เตมียชาดกเป็นการบำเพ็ญบารมีชาติที่หนึ่งจากจำนวน10ชาติของพระโพธิสัตว์ก่อนจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นิทานชาดกเรื่องนี้ให้ข้อคิดหลายๆอย่าง น้ำขอเชิญฟังในคลิปเลยค่ะ ถ้าคุณต้องแสร้งทำเป็นคนใบ้ หูหนวก พิการ ยอมให้คนทั้งเมืองดูถูก และต้องทนอยู่แบบนี้นานถึง16ปี เพื่อหลีกเลี่ยงการทำบาป คุณจะทำหรือไม่ วันนี้น้ำจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปนับหลายพันปี สู่เรื่องราวของเจ้าชายผู้เลือกความเงียบเหนือเสียงปรบมือ เลือกความบริสุทธิ์ของใจเหนือบัลลังก์ทองคำ นี่คือเรื่องราวของเตมียชาดก หนึ่งใน10ชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าในอดีตชาติ เรื่องราวที่บอกเราว่าบางครั้งการไม่พูด ไม่ทำก็เป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต บทที่1 กำเนิดกุมารผู้แปลกประหลาด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในกรุงพาราณสี พระเจ้ากาสิกราชเป็นกษัตริย์ผู้ทรงปรีชาสามารถ และมีพระมเหสีผู้เพียบพร้อม คือพระนางจันทาเทวี ทั้งสองพระองค์ครองคู่กันอย่างผาสุก พระนางจันทาเทวีทรงตั้งครรภ์หลังจากทำบุญบำเพ็ญกุศลมานานถึง12ปี ข่าวนี้ทำให้ชาวเมืองทั้งหลายปลื้มปิติ เสียงสวดมนต์และการเฉลิมฉลองดังทั่วพระนคร ครั้นครบกำหนด พระนางก็ประสูติพระราชโอรสองค์น้อย ผิวพรรณงดงามราวทองคำ ดวงตาแจ่มใสเป็นประกาย ปากเล็กได้รูป ดูราวกับเทพบุตรเสด็จมาเกิด พระราชบิดาทรงตั้งพระนามว่าเตมีกุมาร และตั้งความหวังว่าพระโอรสองค์นี้จะเติบโตขึ้นเป็นกษัตริย์ที่เกรียงไกร นำพาบ้านเมืองไปสู่ความรุ่งเรือง แต่ไม่นานหลังการประสูติ พราหมณ์ผู้ชำนาญการทำนายชะตา ก็ได้มาดูฤกษ์ยามและดวงชะตาของพระโอรส พราหมณ์เหล่านั้นจ้องพระพักตร์น้อยๆของพระกุมาร แล้วถอนหายใจพร้อมกล่าวว่า โอรสองค์นี้ถ้าขึ้นครองราชย์จะรุ่งเรืองยิ่งนัก แต่หากไม่ระวังจะต้องตัดสินโทษประหารคนจำนวนมาก และนั่นจะนำพาพระองค์สู่ความทุกข์ในนรกหมกไหม้ พระเตมีได้ยินคำทำนายนี้แล้ว จิตใจก็สั่นสะเทือน เพราะทรงระลึกชาติได้ว่าในชาติหนึ่งพระองค์เคยเป็นกษัตริย์ และตัดสินโทษคนด้วยความลำเอียง ทำให้หลังสิ้นชีวิตต้องตกนรกยาวนาน พระองค์จึงคิดในพระทัยว่า แม้ราชบัลลังก์จะสูงส่งเพียงใด แต่หากต้องแลกด้วยบาปมหันต์ เราจะไม่เอาเด็ดขาด ตั้งแต่นั้นมาพระเตมีก็คิดบางอย่างในใจที่จะทำให้ไม่ต้องเป็นกษัตริย์ และพ้นจากเส้นทางที่จะพาไปสู่นรกอีกครั้ง บทที่2 แสร้งเป็นใบ้ 16 ปี นับจากวันนั้นพระเตมีกุมารทรงรู้ดีว่าหากเติบโตขึ้นและต้องสืบราชสมบัติ ย่อมต้องเผชิญการตัดสินโทษผู้อื่น ซึ่งเป็นบาปหนักที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้นพระเตมีจึงตัดสินใจว่าเราจะไม่เป็นกษัตริย์ แม้ต้องเสียทุกอย่าง แม้ต้องถูกคนทั้งเมืองดูหมิ่น ตั้งแต่พระชนได้เพียงไม่กี่เดือน พระเตมีก็เริ่มทำตัวต่างจากเด็กทั่วไป พระองค์ไม่หัวเราะ ไม่ยิ้ม ไม่ส่งเสียง แม้จะมีของเล่นสีสันสดใส หรือข้าทาสคอยเล่นหยอกก็นั่งเงียบๆ เมื่อโตขึ้นอีกหน่อย พระองค์ก็ไม่พูดกับใคร ไม่วิ่งเล่น ขาอ่อนเปลี้ย ไม่แสดงความสนใจต่อสิ่งรอบตัว แสร้งทำราวกับเป็นเด็กไร้สติปัญญา พระราชบิดาเริ่มเป็นทุกข์ จึงให้หมอหลวงมารักษา เชิญครูผู้รอบรู้มาสอน แต่ก็ไม่เป็นผล พระเตมียังคงเงียบ เสียงซุบซิบเริ่มกระจายไปทั่วราชสำนัก เจ้าชายองค์นี้คงพิการ สืบราชสมบัติไม่ได้แน่นอน แต่ในใจของพระเตมีกลับมั่นคงดั่งภูเขา พระองค์ทรงจำได้แม่นยำ ภาพในอดีตชาติที่ต้องทนทุกข์ในนรกอันยาวนาน ความทรงจำนั้นคือไฟเผาใจที่เตือนพระองค์ทุกลมหายใจ เมื่อพระเตมีมีพระชนมายุได้5 พรรษา วันหนึ่ง พระเจ้ากาสิกราชอุ้มพระโอรสขึ้นมานั่งบนตัก ขณะนั้นเองมีโจรผู้หนึ่งถูกจับขึ้นมาขึ้นศาล พระเจ้ากาสิกราชมีพระราชโองการให้ประหารชีวิตโจรนั้น ดวงตาของพระเตมีจับจ้องภาพนั้น ในชั่วพริบตา ความทรงจำในอดีตก็แล่นกลับมา ภาพพระองค์ในชาติที่แล้วที่สวมมงกุฎกษัตริย์ ตัดสินประหารคน เสียงร้องโหยหวนของคนที่ถูกลงโทษยังคงก้องอยู่ในหัว แม้เวลาจะผ่านไปหลายภพชาติ พระเตมีจึงย้ำปณิธานให้มั่นคงยิ่งขึ้นว่า เราจะไม่เอาราชบัลลังก์นี้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม และพระองค์ก็ทำตามพระประสงค์นั้นอย่างเคร่งครัด วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า จนเวลาผ่านไป ไม่ใช่เพียง1หรือ2ปี แต่ยาวนานถึง16ปี ในที่สุดความอดทนของพระเตมีก็มาถึงจุดตัดสิน พระราชบิดาทรงคิดว่า โอรสผู้นี้ไร้ความสามารถ ไม่สมควรอยู่ในราชสำนักอีกต่อไป พระองค์จึงมีราชโองการที่จะเปลี่ยนชีวิตพระเตมีไปตลอดกาล โองการนี้ที่นำเจ้าชายผู้เงียบงันไปสู่ป่าใหญ่และเสรีภาพ บทที่3 เส้นทางสู่ป่า 16 ปีที่พระเตมีกุมารทนอยู่ในความเงียบ หูหนวก เป็นใบ้ ไม่พูด ง่อยเปลี้ยเสียขา จนในที่สุดพระเจ้ากาสิกราชก็หมดความหวังในโอรสองค์นี้ จึงตรัสกับข้าราชบริพารว่าเด็กคนนี้ไม่มีความสามารถ ไม่สมควรอยู่ในวังอีกต่อไป ข้าขอสั่งโสมทัตพาเข้าไปฝังในป่า โสมทัตมหาดเล็กผู้ซื่อสัตย์ได้ยินพระราชโองการก็ถึงกับชะงัก แม้ในใจจะสงสารแต่ก็ไม่อาจขัดคำสั่งกษัตริย์ได้ พระเตมีถูกพาขึ้นนั่งบนรถม้า พระองค์ยังคงสงบเหมือนทุกวันไม่หวั่นไหว รถม้าแล่นออกจากเมืองพาราณสี สองข้างทางค่อยๆเปลี่ยนจากถนนกว้างในเมืองไปสู่ทุ่งหญ้าสีทอง หลายชั่วยามผ่านไป ทิวทัศน์รอบตัวเปลี่ยนเป็นป่าใหญ่ ต้นไม้สูงชะลูดบดบังแสงแดดจนทั่วบริเวณ โสมทัตหยุดรถม้าตรงลานกว้างกลางป่า วางเครื่องมือสำหรับขุดดินลงกับพื้น ถึงเวลาที่จะทำตามพระราชโองการ เขามองพระเตมีที่นั่งเงียบอยู่บนรถม้าแล้วถอนหายใจ ใจหนึ่งก็สงสาร แต่อีกใจก็เกรงกลัวต่อคำสั่งของพระราชา โสมทัตเริ่มขุดดิน เหงื่อไหลอาบแก้ม แม้ยังไม่ทันลงมือฆ่า แต่หัวใจกลับหนักอึ้ง ทันใดนั้นพระเตมีค่อยๆลุกขึ้นยืนอย่างมั่นคง ราวกับคนที่ไม่เคยพิการแม้แต่น้อย พระองค์ก้าวลงจากรถม้า เดินตรงไปหาโสมทัต พร้อมตรัสด้วยน้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำว่า โสมทัตหยุดเถิด อย่าฆ่าเราเลย เรามีความจริงบางอย่างที่ต้องบอกเจ้า โสมทัตตะลึงงัน เจ้าชายที่เขาคิดว่าพิการมาตลอด 16 ปี กลับพูดได้ เดินได้ และยืนต่อหน้าเขาอย่างสง่างาม ความลับอะไรที่พระเตมีซ่อนมาตลอด 16 ปี และเหตุใดพระองค์จึงยอมถูกดูหมิ่นถึงเพียงนั้น เรื่องราวทั้งหมดจะถูกเปิดเผยในบทต่อไปค่ะ บทที่ 4 ความจริงที่ถูกเปิดเผย พระเตมีเดินเข้ามาใกล้ วางพระหัตถ์บนไหล่ของโสมทัตอย่างอ่อนโยน แล้วตรัสด้วยเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่น โสมทัตหยุดเถิด อย่าได้ฝังเราเลย เราไม่ได้พิการอย่างที่ทุกคนคิด ความจริงตลอด 16 ปีที่ผ่านมา เราจงใจทำเช่นนั้นเอง โสมทัตเบิกตากว้าง น้ำเสียงสั่นเครือ ถามออกมาว่า ทำไมพระองค์ต้องทำเช่นนั้น รู้หรือไม่ว่าทำให้พระราชบิดาและพระราชมารดาทุกข์ใจเพียงใด พระเตมียิ้มและตอบอย่างสงบ โสมทัต เราทำเช่นนี้เพราะไม่ต้องการครองราชย์ ในอดีตชาติเราเคยเป็นกษัตริย์ผู้ตัดสินโทษประหารคน ผลของการตัดสินทำให้เราต้องตกนรก ถูกทรมานยาวนาน ในนรกนั้นร้อนรุ่มเหมือนถูกเผาไหม้ทั้งเป็น ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีวันสิ้นสุด การครองราชย์ย่อมนำไปสู่การตัดสินชีวิตผู้อื่น เราจึงเลือกจะสละมันตั้งแต่ต้น โสมทัตยืนนิ่ง เขาไม่เคยคิดเลยว่าคนจะยอมเสียชื่อเสียง ยอมถูกดูหมิ่นทั้งชีวิต เพียงเพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของใจ พระเตมีตรัสต่อว่า เรายอมเป็นที่ดูถูกของผู้คน ดีกว่าตกนรกเพราะความผิดเพียงครั้งเดียว เกียรติยศอาจอยู่กับเราแค่ชั่วชีวิต แต่บาปจะตามไปทุกภพทุกชาติ โสมทัตก้มศีรษะน้ำตาคลอเบ้า พระองค์คือผู้มีปัญญายิ่ง ข้าขอคารวะในความกล้าของพระองค์ แต่พระองค์จะทำอย่างไรต่อไป พระเตมียิ้มและตอบว่า เราจะไม่กลับไปวังอีก เราจะออกบวช บำเพ็ญธรรมในป่าแห่งนี้ และละซึ่งบาปทั้งปวง บทที่ 5 ชีวิตใหม่ในเพศบรรพชิต พระเตมีหันมองไปรอบๆป่าใหญ่ และตรัสกับโสมทัตว่า เจ้าจงกลับไปกราบทูลพระบิดาและพระมารดาว่า เรามีชีวิตอยู่ดีไม่ต้องเป็นห่วง ส่วนเราขอฝากชีวิตที่เหลือไว้กับป่าและธรรม โสมทัตแม้ใจจะห่วง แต่ก็รู้ว่าพระเตมีตัดสินใจแล้ว จึงกราบลาพระองค์ พระเตมีมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึก จนไปพบกับฤาษีชราผู้ถือเพศบรรพชิตอย่างเคร่งครัด พระองค์ขอรับบาตรและผ้ากาสาวพัสตร์ จากนั้นโกนพระเกศาและหนวดเครา เจ้าชายผู้เคยอยู่ในวังหรูหรา บัดนี้กลับเรียบง่ายในจีวรเก่าๆ ในมือถือบาตรดินเผา ตั้งแต่นั้นมาพระเตมีใช้ชีวิตกลางป่า ตื่นก่อนแสงอรุณ สวดภาวนา เดินจงกรม ฉันอาหารเพียงมื้อเดียว เก็บผลไม้และน้ำจากลำธารเป็นเสบียง ไม่นานนักข่าวเจ้าชายหายไปจากวังก็ลือสะพัด พระเจ้ากาสิกราชและพระนางจันทาเทวีได้เสด็จออกติดตาม จนพบพระเตมีนั่งสงบอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ พระราชมารดาน้ำตาไหล กุมพระหัตถ์โอรสไว้แน่น ลูกเอ๋ย ทำไมเจ้าทิ้งเรามาอยู่เช่นนี้ พระเตมีตรัสอย่างอ่อนโยนว่า ท่านแม่ ท่านพ่อ ลูกไม่อาจรับราชบัลลังก์ได้ เพราะนั่นหมายถึงการตัดสินชีวิตผู้อื่นและการก่อบาปหนัก ลูกเลือกทางนี้ เพราะต้องการให้ตนเองพ้นทุกข์และใช้ชีวิตเพื่อธรรม แล้วพระองค์ยังชี้ให้เห็นว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครองเมืองหรือการมีอำนาจ แต่อยู่ที่ใจที่เป็นอิสระจากความโลภ โกรธ และหลง ทั้งสองพระองค์ฟังแล้วซาบซึ้งน้ำตาแห่งความเข้าใจก็ไหลออกมา พระบิดาและพระมารดากลับไปด้วยหัวใจที่อ่อนโยนขึ้น และตั้งใจทำบุญรักษาศีลตามโอวาทของพระโอรส ส่วนพระเตมีก็อยู่บำเพ็ญเพียรในป่าจนสิ้นอายุขัย กลายเป็นแบบอย่างของการสละโลกเพื่อธรรมอย่างแท้จริง ในโลกที่คนอยากได้เกียรติยศชื่อเสียง พระเตมีกลับเลือกเส้นทางเงียบงัน แต่เต็มไปด้วยอิสรภาพ ข้อคิดจากเรื่องนี้คือ อย่าปล่อยให้สิ่งล่อใจมาทำให้เราหลงลืมคุณค่าของจิตใจ เพราะเมื่อชีวิตนี้จบลง สิ่งเดียวที่จะติดตัวเราไปข้ามภพชาติคือ กรรมที่เราสร้างไว้ นอกจากนี้ชาดกเรื่องนี้ยังสอนให้เรารู้ว่า ความอดทนและความตั้งใจจริง จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ และการหลีกเลี่ยงความชั่วจะพาไปสู่ความสุขที่แท้จริง หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อใจคุณ ได้โปรดกดไลค์ กดติดตามช่องไว้นะคะ เพื่อจะได้ฟังธรรมะของพระพุทธองค์ในครั้งต่อๆไป ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ